สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพ้อแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในเสาร์วันที่ 20 มิถุนายน 2564 นะครับวันนี้แอดมินก็จะไปตามหาตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมคือเก่าเนาะครับเนาะ วันนี้แอดมินก็ได้เดินทางมาที่วัดพระธาตุ บังพวนนะครับพระธาตุบังพวนเพิ่นก็อยู่ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับวันนี้ก็ได้ร่วมเดินทางมากับเจตังคนผู้ไทยนะครับเนาะ วันนี้ก็คิดว่าให้เจตังมา ขอพรขอโชคลาภ กับปู่มุจลินนะครับเนาะก็มีอาจารย์โหนท่านหนึ่งนะครับเพิ่นทำนายมานะครับ เพิ่นบอกมานะครับให้เจตังมาขอโชคขอลาภกับ ปู่มุจลินนะครับก็จะมีโชคมีลาภตามคำที่ขอนะครับ ปู่เพิ่นจะให้โชคให้ลาภกับเจตังนะครับมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาที่จังหวัดหนองคายกับเจตังนะครับท่านผู้ชมก็รอลุ้นไปนำกันเด้อครับเด้อว่าเจตังคนผู้ไทยเพิ่นจะได้ตัวเลขโชคลาภตัวใดเนาะครับเนาะ ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำไปเด้อครับเด้อครับท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นำกันเนาะครับเนาะ
อันมันอยู่นี่มันแล้วแต่ไผแต่ท่านคือจ้ะเพราะว่าแม่เขาบ่ได้อยู่ฮอดคำ
ครับ
ค่ะก็แม่ก็หาเพิ่นขอเพิ่นอยู่เพิ่นกินแม่ก็เลี้ยงเพิ่นอยู่นี่
ฮะ
แม่ก็ได้ขายของสิล่ะ
อ๋อขอพรให้ขายของดี
ไปน้ำงานแล้วลางเทื่อแม่ก็ขอพรวางสันจังซี่ค่ะเฮาก็ได้แต่อยู่ได้กินลางเทื่อเฮาแม่ก็ขอพรว่าให้ลูกให้เต้าเขามีการมีงานดีๆขึ้น
ๆครับครับ
ส่วนมากเข้ามาขอพรนี่ส่วนมากคนที่มาขอพรนี่มาเล่าให้ฟังบ่แม่สำเร็จบ่มาแก้บนจั่งซั้นซี้มีบ่
ก็มีแต่ว่าสำเร็จแล้ว เขาก็บอกว่าให้ฟังแล้วเนาะ
ครับ
เขาก็แค่ว่ามาแก้แล้วเขาเจ้าก็หนีแล้วก็แล้วเลยแม่จะไม่ได้คุกคีแล้วแม่ก็ไม่ได้ไปสอบถาม
อ๋อครับ
แล้วเขาก็ไม่ได้พูดให้เราฟังด้วยว่าเขาขออะไรบ้าง
ครับ
ค่ะ
ใช่ ต่างคนต่างขอต่างคนต่างมีภารกิจของตัวเองจะขอไหนเขาไม่ได้มาพูดกับเรานะ
ครับ
เขามาขอสำเร็จแล้วเขาก็มา คำที่พูดไว้เขามีพวงมาลัย9 พวงมีหมากไม้9 อย่างหรือมีปัจจัย
ครับ
มาแล้วเขามาถวายแล้วเขาก็กลับ
ครับ
เขาจะ
แสดงว่าเพิ่นมาแก้บนนะครับ
คำว่าบนมันเป็นใหญ่
ครับ
คำว่าขอมันจะเป็นเล็ก
ครับ
เขามาขอพรนี่ถือว่าปกติเนาะแม่เนาะ
ใช่ คำว่าขอพรขอให้ได้นั่นได้นี่คือโอเค
ค่ะ
คำว่าบนบนนี่
ต้องมาแก้นะ
เจ้าได้ไปทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเจ้าต้องบนใหญ่
ครับ
มันต้องมีทุกอย่าง
อืม
นี่กล้วยอ้อยซอยปีแล้วก็คือเป็นใหญ่
แก้บนนี่ต้องครบ คือต้องครบ
อ๋อครับ
ใช่ ถ้าขอธรรมดานี่เป็นพวงมาลัยเป็นปัจจัยหรือเป็นหมากไม้ โอเค
ถ้าเราจะมา
ครับ
แค่นี้ได้
ขอ
ครับ
ใช่
พรโชคลาภหน้าที่การงานแต่ไม่ได้ว่าบนก็ถือว่าธรรมดาอยู่เนาะ
ใช่ ไม่ ใช่ ถ้าบน ถ้าเรา ปัจจัยเราไม่ถึง
ค่ะ
เราไม่ได้มาทำมันก็ติดตัวเอง
ไม่มีใจแน่วแน่ก็อย่าบนเลยใช่ไหม
ใช่ ไม่
ครับ
นั่นคำอุทธรณ์ของมัน
ครับ
จกออกจกเข่าอยู่บ่แล้วใจนั่นบ่แน่นอน
ครับอ๋อ
คือการที่เจ้าว่าไว้แล้ว
ครับ
ลังเทือใจเจ้าขอเพิ่นแล้วบาคำเมื่อน่ะไอ้คำเจียวมาเบิดเจ้าของคือเลยใช่ มันเลยเป็น ใจแล้ว
เป็นใจล้วนเล่เนาะครับเนาะ
ใจเฮานี่ใจเฮาล้วนเละใจเฮาบ่นิ่ง
ครับ
เฮาเว้าไปแล้วก็เฮาเฮ็ดบ่ได้มันก็คือในร่างกายเฮาก็สิคิดเฮามัน
ครับ ครับครับ
นี่แม่นี่จะขอ
ค่ะ
เพิ่น ถ้าจะดูตามสถานที่ต่างๆก็หนึ่งโกที่บัลลังก์ด้านนู้น
ครับ
ค่ะองค์ที่สองจะเป็นนี้ องค์ที่สามองค์ที่สี่แล้วก็องค์ที่ห้า
ไปตามจุดด้วยนะแม่
ครับ
ใช่ ถ้าใจตามจุดจะเป็นตามที่แม่พูด
เพิ่นที่นี่ไอเขียนไว้อยู่แล้วเนาะ
ที่แรกคือพระธาตุก่อนนะครับจุด
ใช่ พระธาตุบางพวนก่อนเรามาถึงวัดพระธาตุบางพวนเราต้องไหว้องค์พระธาตุก่อน
ครับ ไหว้พระธาตุก่อนครับ
ค่ะ
เพราะว่าพระธาตุเพิ่นเป็น
พระธาตุบางพวนบางพวนนี่จุดแรก
หลัก บางพวนจุดแรก
บางพวนจุดแรกจุดที่สอง
ใช่จุดที่สองปู่ใหญ่
ปู่ใหญ่นี่บ่ครับอยู่
ภูใหญ่
ค่ะนี่
ในศาลานี่บ่ครับ
แม่ค่ะเขาเรียกวิหารเก่า
อ๋อ ฮะ
อ๋อ
เขาเรียกวิหาร
อ๋อ
วิหาร
ใช่สมัยโบราณ
วิหารปู
ครับ
เรียกวิหาร
ค่ะ
แล้วก็ไปหา
ปู่มุจลินบ่
ปู่มุจลิน
อ๋อ
ปู่มุจลินองค์ที่สาม
ปู่มุจลินนี่จักเสียนครับ
ข้างบนจะเป็นเก้า
ครับ
ในบ่อจะเป็นเจ็ด
อ๋อถึงว่าผมมองเห็นเมื่อกี้เป็นเก่า
เจ็ดกับเก้า
ครับ
ในบ่อน้ำจะเป็นเจ็ดเสียนแต่
ครับ
ค่ะ
ข้างบนจะเป็นเก้าเสียน
ครับ
ค่ะบารมี คนเก้ากับคนเจ็ด
ครับ ครับ
บารมีคนเก้าสูงกว่าคนเจ็ดก็
ครับ ครับ
ท่านอยู่สูงเจ็ดอยู่ล่าง
ครับ
สังเกตดูดีๆว่า
ครับ
เวลาเรามากราบมาไหว้ถ้าเราจะทำรายการทุกอย่างเราต้องมาให้ติดก่อน
ครับ
ถ้าจะทำรายการทุกอย่าง
ครับ
ไปให้มันถือ
ต้อง
ต้อง
กอง
องค์พระธาตุก่อน
ไป
ต้องไปไหว้พระธาตุก่อน
พระธาตุ
ใช่
ครับ
ไปไหว้องค์พระธาตุก่อน
ต้องขอพรคนนี้แล้วก็ขอคนนี้แล้วขอปู่นาค
ครับ ครับ
คุณแม่ขอบคุณค่ะ
แล้วจะทำรายการก็องค์ที่หนึ่งโกที่บัลลังก์นะ
ครับ
ค่ะองค์ที่สองตรงนี้
ครับ
องค์ที่สามที่สี่ที่ห้าจะย้อนมาตรงนี้
อ๋อองค์ที่ห้าเลยครับตรงนี้พระธาตุตรงนี้
ใช่ องค์ที่หกจะเป็นปู่นาคมุจลินองค์ที่เจ็ดจะนู่น
อ๋อ ครับ
จ้ะ
ค่ะ
มี
ก็
มื้อนี้
ป้ายบอก
หนึ่งพระธาตุก่อนสอง
ใช่
ปู
ปูใหญ่
ปู่ใหญ่ค่ะ
ปูใหญ่อ๋อครับ
ปูใหญ่แล้วก็องค์ปู่มุจลินแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
มื้อนี้ เฮามา
ค่ะ
คุณป้าขอบคุณเด้อครับเด้อ
กราบแล้วก็มาขอพร
ใช่ค่ะ
ซื่อๆ
ครับท่านผู้ชมก็ไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับเนาะเพื่อไปขอพรจาก พระธาตุ บางพวนนะครับ ท่านผู้ชมก็ตั้งจิตอธิษฐาน ขอโชคลาภขอพรไปนำกันเด้อครับเด้อ นี่ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นพระธาตุบางพวนนะครับ เพิ่นก็ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับเด้อผู้ใดอยากมากราบไหว้ขอพรก็เดินทางมาได้เนาะครับเนาะ จะมาร่วมทำบุญสร้างซุ้มประตูโค้งกับทางวัดเพิ่นก็มีเลขที่บัญชีให้เด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมก็ตามคำแนะนำของคุณป้านะครับ ซึ่งคุณป้าเพิ่นกะได้ขายของอยู่ภายในบริเวณวัดนะครับเนาะ ถ้าเขามาที่วัด บางพวนก็ให้มากราบพระธาตุบางพวนก่อนนะครับคอยไปจุดอื่นๆเนาะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นบทสวดมนต์นะครับ บูชา พระประจำวันเสาร์นะครับ ให้สวดครบ10 รอบนะครับท่านผู้ชมผู้ใดเกิดวันเสาร์คือแอดมินก็ตั้งจิตอธิษฐาน สวดมนต์ไปนำกันเด้อครับเด้อ สัตตมหาสถาน
มันเป็นภาษา ไทย
จรินเจดีนะครับ นี่ก็เป็นจุดที่6เลยครับเด้อ ของวัดพระธาตุ บางพวนนะครับ พระธาตุบางพวนนะครับ จุดที่6นะครับ อันนี้ก็เป็น พระ มุจลินเจดีนะครับ นี่เป็น องค์พระมุจลินเก่าเสียนะครับ องค์ใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็มีผู้คนนะครับ มาขอโชคลาภนะครับ มาเสี่ยงเซียมซีขอโชคขอพร นี่ครับ ขออย่าเด้อปูเด้อ ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นบริเวณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งปู่มุจลินเจ็ดเศียรนะครับ เพิ่นก็ได้ประทับอยู่ตรงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ มื้อนี้ก็แอดมินก็ได้มากราบไหว้ขอพรขอตัวเลขโชคลาภนะครับมื้อนี้จะให้เจตังคนผู้ไทยเป็นคนจุดธูปขอตัวเลขโชคลาภนะครับก็ให้ท่านผู้ชมรอลุ้นไปนำกันเด้อครับ เด้อว่าเจตังเพิ่นจะได้ตัวเลขตัวใดเนาะครับเนาะเพื่อมันเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่1เนาะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ได้มาที่วัดพระธาตุบางบวงบางพวนนะครับวันนี้ก็มาขอพรโชคลาภนะครับก็ให้เจตังคนผู้ไทยเป็นคน จุดธูปขอตัวเลขโชคลาภ กับปู่มุจลินนะครับ ท่านผู้ชมก็รอลุ้นไปนำกันเด้อครับเด้อว่าจะได้ตัวเลขโชคลาภจะได้เนาะครับเนาะ ครับแอดมินจะพา ไปชมนะครับนี่ก็เป็น บริเวณ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นบริเวณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัด องค์มุจลินเจ็ดเศียรนะครับ พระอาจารย์โหนท่านหนึ่งครับเพิ่นให้ว่ามาขอโชคขอลาภกับมุจลิน เจ็ดเศียรนะครับ จะมีโชคลาภจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับเนาะก็ได้เดินทางมาที่ วัดบางพวน
พระธาตุบางพวน
พระธาตุบางพวนนะครับเตรียมอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายเนาะครับเนาะ วันนี้ก็ได้มาขอตัวเลขโชคลาภกับเพิ่นนะครับ เสียงเซียมซี่
ขอพรขอพร
ขอพรขอโชคลาภก็ได้มาเสี่ยงเซียมซี่นะครับ
ขอชีวิตการงาน
ก็ได้ตัวเลขนะครับ ตรงพระมุจลินเก้าเศียรนะครับก็ได้เลข19และ14นะครับ เจตังเพิ่นขอไป ครับท่านผู้ชมสำหรับเลขธูปนะครับ ที่เจตังขอกับปู่มุจลินนะครับ เพิ่นก็ได้ตัวเลขนะครับ เป็นตัวเลข774นะครับ774นะครับถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบตัวเลขธูปของเจตังคนผู้ไทยก็เอาไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อมันเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่1กรกฎาคม2564นะครับ แอดมินก็เสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยง 100% นะครับเนาะ ก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชม ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่มารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีและตลอดไปขอให้โชคโชคมั่นๆกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ